เปิดตัวคลินิกนี้เป็นยังไงบ้างครับผมขยับขึ้นมาหน่อยครับผมด้านข้าง
ค่ะก็ต้อง บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณทีม owner ของเราคุณแม่นิยา แล้วก็คุณไอซ์นะคะ ขอบคุณ partner ของเราทีมโซบราสตูดิโอพี่ป้อมวินิตนะคะ ขอบคุณพี่เมย์พิชนาค่ะ ขอบคุณน้องโอมแล้วก็น้องเฟิร์สที่วันนี้ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของเรา แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆ คนเลยที่มาร่วมสนับสนุนเราในวันนี้นะคะสำหรับงานในวันนี้ก็จริงๆหลักๆอะค่ะเกดอยากให้ทุกๆคนรู้จักคลินิกเดอะแกรมมากยิ่งขึ้น รู้จักโซบาบูติกมากยิ่งขึ้น ว่าคลินิกเราอะค่ะมุ่งเน้นความงามในแบบที่เป็นตัวของตัวเองในแบบธรรมชาติสำหรับวันนี้นะคะ ที่ผ่านมาก็จะมีการแนะนำเกี่ยวกับเทรนด์ผิวค่ะ การดูแลผิวของปี 2025 นะคะ เทคนิคการปรับโครงหน้า การฝังสีปากสีคิ้ว โดยพี่ป้อมวินิตนะคะ แล้วก็มีการแนะนำการดูแลตัวเองในแบบฉบับของพี่เมย์แล้วก็น้องเฟิร์สแล้วก็น้องโอมนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นวันนี้ยังมีโปรแกรมนะคะ การแจกกิจกรรมแจกเป็น IV drip หรือว่าเป็นทรีทเมนต์ผิวหนึ่งครั้งสำหรับทุกๆคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะ
อย่างในคลินิกของเรามีการให้บริการอะไรบ้างครับผม
ในคลินิกของเรานะคะก็คือนอกจากจะเป็นกลุ่มฉีดก็จะมีงานผิวงานยกกระชับนะคะ แล้วก็มีเลเซอร์ อย่างเลเซอร์ตัวไฮไลท์ของเราก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัว Morpheus ที่สำหรับเกนะคะ รู้สึกว่าว้าวมาก เพราะว่าเขาสามารถดีไซน์การยิงปรับระดับความลึกแก้ไขปัญหาชั้นผิวได้ตรงจุด แถมยังกระตุ้นคอลลาเจนด้วยในการยิง Morpheus ครั้งหนึ่งเนี่ยได้ทั้งงานยกกระชับ แล้วก็งานผิว แล้วไม่ได้ยิงได้แค่หน้ายิงได้ทั้งตัวเลยค่ะ แขนขาต่างๆ ทั้งตัวเลยนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีตัว Oligio Ultra Former ตัว Pico ของเราก็เป็น USFDA เป็น Piccolo นะคะ ซึ่งตัวนี้พิเศษคือปกติเวลาคนเรายิง Pico จะมีภาพจำว่าเลือดจะต้องสาดหน้าจะต้องแดงเนาะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะ คุณหมอสามารถควบคุมความแดงได้ เขาสามารถเลือกยิงตามชั้นผิวตามปัญหาของแต่ละคนได้ค่ะ นอกจากนั้นก็จะมีกลุ่มฉีด ซึ่งผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็จะขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละคน ก็คือต้องบอกว่าทุกเลเซอร์ ทุกงานฉีดของเราได้รับมาตรฐาน แล้วก็ทีมคุณหมอของเราก็มีเทคนิคที่มาได้มาตรฐานแล้วก็เก่งมากๆค่ะ
พี่ป้อมเป็นไงบ้างความร่วมมือในครั้งนี้
ก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง The Glam นะครับที่แบบเล็งเห็นอะไรบางอย่างของโซบาวสตูดิโอก็คือมันน่าจะเกิดมาจากความปรารถนาดีต่อลูกค้าแหละในเมื่อแบบมาทำผิวแล้วเขาก็เลยแบบค่อนข้างเลือก จริงๆแล้ว เลือกมาอยู่หลายสถาบันอยู่แต่ว่าก็ทางเราก็ได้รับแบบในการเลือกว่าแบบ มีการพูดคุยว่าอยากให้พี่ป้อมแบบมาช่วยกับ เหมือนมา collab กันกับทาง The Glam นะครับก็คือเป็นโซบาวสตูดิโอ collab กันกับ The Glam ก็ในส่วนของพี่ป้อมก็คือใครนะครับที่อยากได้คิ้วที่สวยสไตล์ป้อมวินิตก็คือสวยดูเป็นธรรมชาติขนตั้งฟู ไม่โป๊ะนะครับก็เชิญมาที่โซบาสตูดิโอสาขา MBK ได้เลยนะครับอยู่ใน The Glam Clinic นั่นเองนะครับซึ่ง ถ้าไม่ใช่ตัวพี่ป้อมมาทำเองเราก็จะมีอาจารย์นะครับขอใช้คำว่าอาจารย์ เกี่ยวกับการสักคิ้วโดยตรงนะครับการันตีเป็นแชมป์อย่างน้อยเนี่ยคือแชมป์ประเทศไทยนะครับไปถึงแชมป์โลกในการสักคิ้วซึ่ง ทุกท่านเนี่ยจะสักคิ้วสักปากสไตล์พี่ป้อมวินิจนั่นเองนะครับยังไงก็คือพี่ป้อมขอฝากด้วยนะครับเป็นอะไรที่ต่อไปนี้ก็คือเราตื่นหรือเราไปทำงานโดยที่คิ้วปากครบ ก็คือเชิญมาได้เลยครับ
จริงๆพี่ป้อมมีแนะนำไหมหรือให้เคล็ดลับกับคนที่สนใจถ้าอยากจะสักคิ้วหรืออยากจะทำสักปากเนี่ยมันจะต้องเริ่มยังไงหรือมันจะต้องยังไงเพื่อให้ไม่โป๊เพื่อที่จะเป็นธรรมชาติ
ก็คือก่อนอื่นเข้ามาให้เราแบบแนะ consult ก่อนนะครับในการออกแบบไม่ว่าจะเป็นรูปหน้าแล้วก็รูปทรงของคิ้วนะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งปัญหาก็คือสำหรับเวลาที่พี่ป้อมสักคิ้วเนาะ เวลาลูกค้ามาเนี่ยบางคนไม่ได้ดูแลผิวซึ่งปัญหาเขาคือการสักค่อนข้างยาก แต่บางคนที่ดูแลผิวมาดีแล้วปุ๊บในเรื่องของการสักก็คือมาทำให้แบบสักง่ายขึ้นเส้นเล็กสีติดไม่แตกแล้วก็ ผิวปากดูดีนะครับซึ่งจริงๆแล้ว มันน่าจะเป็น ที่เดียวที่เป็นคลินิกกับสถาบัน ฝังสีคิ้วฝังสีปากที่มา collab อยู่ด้วยกันซึ่ง มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย ปกติแล้วคุณหมอเขาก็จะทำงานส่วนคุณหมอแต่ยังไม่เคยมีที่ไหนที่เป็นคุณหมอกับ makeup artist มาทำงานด้วยกันซึ่งพี่ป้อมก็ฝากThe Glam X Sobao ด้วยนะครับก็คือมาเริ่มต้นที่นี่ได้เลยนะครับก็คือสวยจบครบในที่เดียวเลยครับ
มาที่เมย์เป็นไงบ้างคะความสวยของเราที่ต้องสตาร์ฟไว้มันยังไงบ้าง
ก็ผู้หญิงก็อย่าหยุดสวยเนาะยิ่งแบบแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือยิ่งต้องดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะเราก็ยังเห็นแบบเพื่อนบางคนที่ยังแบบเล่นละครอยู่อุ๊ยมันสวยอะเราก็ยังรู้สึกแบบไม่ได้ถึงฉันจะตอนนี้ยังเว้นอยู่ก็ยังรู้สึกแบบไม่ได้ไม่อยากแก่แล้วแก่เลยก็พยายามอัปเดตเทรนด์แล้วก็พยายามแบบปรึกษา คนสนิทอะไรเงี้ยอย่างพี่ป้อมเนี้ยสนิทกันเขาก็จะแบบเฮ้ยเมย์คลินิกนี้ดีคลินิกนั้นดีอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นยาอะไรเงี้ยเราจะปรึกษากันตลอดก็ ดีใจที่ว่าวันนี้มาคลินิกที่อยู่ใจกลางเมืองก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์สำหรับผู้หญิงยุคใหม่ที่บางทีทำงานแล้วแบบอยู่ในเมืองแล้วรถมันติดก่อนกลับบ้านอ่ะเราแวะเติมสวยนิดนึงไม่ว่าก็คล่องตัวดีแล้วก็เป็นอะไรที่ วางใจได้ว่าแบบมีคุณภาพด้วย
แสดงว่าก็มองว่าแต่งงานแล้วก็ปล่อยตัวไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้ค่ะเราไม่ควรปล่อยตัวนะคะ ต้องสวยตลอดค่ะ
ล้างหน้ามาต้องสวย
อะไรสำคัญที่สุดสำหรับเรานะวันนี้ถ้าพูดถึงความสวยของเรา
สำหรับเมย์เอาจริงๆนะไม่ได้เอาใจนะ ถึงจะแบบมาหรือไม่มานะจริงๆแล้วคิ้วกับปากเป็นอะไรที่สำคัญคือเวลาคิ้วโล้นอ่ะมันจะดูน่ากลัวมันเหมือนบางทีบางวันอ่ะถ้าปากซีดแล้วคิ้วโล้นมันจะเหมือนผู้หญิงที่เพิ่งทำคีโมมาบอกป่ะเพราะฉะนั้นเราบางทีเรา
มันไม่ได้แต่ง มันซีด
มันซีดเรารู้สึกแบบไม่ได้บางทีเรายังต้องไปหาแบบเหมือนอุทัยทิพย์มาเติมปากนิดนึงกับเขียนคิ้วนิดนึงแล้วอันนี้คือความเป็นจริงนะคะแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากลำบากมานี่เลยทีเดียวจบ
เพราะเดี๋ยวนี้เขาเทรนนะต้องแต่งหน้าอ่อนเข้าไว้คือแต่งให้น้อยเข้าไว้
แต่งให้น้อยแต่งเหมือนไม่แต่งอ่ะเขาเรียกว่า
แต่งหรือไม่แต่งเลย
make up no make up ซึ่งคนนี้เป็น ใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าที่สุดเลย
อ่ะขยับมาเข้าไปฝั่งนี้ว่าเป็นไงบ้างในวัยของเรา
ครับ
เราก็ต้องดูแลความหล่อของเรา
กับคลินิกมันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ขยับเข้ามาหน่อย
ขออนุญาตนะครับขอบคุณมาก
ขยับเข้าใหม่
เดี๋ยวเชิญค่ะ
ครับ ครับก็จริงๆผมว่าในวัยของเรามันก็ต้องเริ่มดูแลตัวเองแล้วแหละมันเหมือนกับว่าด้วยความที่เราจะต้องใช้หน้าในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องมากกว่าคนอื่นอยู่แล้วแล้วคืออย่างที่ The Glam Clinic ครับเขาบอกอยู่แล้วว่า ถ้าต้องการความเป็นธรรมชาติต้องมาที่นี่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ที่นี่คือเราก็ชอบความเป็นธรรมชาติเนาะมันแบบเขาเรียกว่าอะไรครับ มันดูง่ายไม่ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าเราไม่ต้องแบบแต่งหน้าเพิ่มตรงนี้หรือว่าตรงนี้เรามากไปหรือเปล่าหรือว่าเราต้องแบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าตรงนี้มากไปหรือน้อยไปอะไรเงี้ยผมว่าที่เนี่ยค่อนข้างครบมากๆเลยครับ
แล้วก็มีคุณหมอที่เราสามารถปรึกษาเนาะแบบว่า
อืม
เราอยากปรับตรงไหนเราอยาก
ให้ข้อมูล
เราเพิ่มเติมตรงไหนอะไรเงี้ยครับผมก็สามารถทำให้เราได้ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราแบบ อยากจะปรับได้นะครับผมใช่
ใช่
อยากให้ผู้บริหารกับพี่ป้อมฝากว่าคลินิกตั้งอยู่ตรงไหนแล้วก็เชิญชวนให้มาใช้ให้อยู่มาตรงกลางเหมือนเดิมครับ
ได้ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะที่พี่ป้อมก็นอกจากที่เรามีการดูแลงานผิวอย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็สวยในแบบของตัวเองแล้วเนี่ยงานผิวดีแล้วองค์ประกอบแบบของใบหน้าก็สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นคิ้วปากหรือแม้กระทั่งไรผมซึ่งโซบาบูติกเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้อยู่แล้วการที่เรามาเดอะแกลมที่เดียวครบจบได้ทั้ง
เว้นดีกว่า
skin ได้ทั้งงานผิวได้ทั้งองค์ประกอบหน้าออกไปครบจบสวยแน่นอนค่ะคลินิกอยู่ที่ MBK ชั้น 5 นะคะโซน A ค่ะยังไงก็ฝากทุกๆคนเข้ามาเยี่ยมชมมาปรึกษาแพทย์ก่อนก็ได้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะหรืออยากจะเจอพี่ป้อมก็นัดเข้ามาได้เลยค่ะ
ก็คือ ใครที่อยากล้างหน้าแล้วยังสวยก็มาที่ The Glam Exo Bar Studio ได้เลยครับ
ขอบคุณครับอยากให้ท่านยินเสิร์ชนะครับให้น้องๆเก็บภาพ